แอฟก็ อยู่ตรงนี้มานาน มีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบอะไรมาเรื่อยๆ แล้วก็แบบเราเหมือนโตมา กับทุกคน แล้วก็ทุกคนก็แบบ ก็เรียกอะไรให้พลังงานดีๆ ให้กำลังใจดีๆ กับแอฟมาตลอดเนี้ย ก็รู้สึกแบบ ขอบคุณมากๆจริงๆขอโทษนะไม่ได้แบบอยู่ๆมันก็มาเอง
ขอโทษทำไม อ๋อเล่เข้ามาเลยครับไม่อยากขาดทุนครับผม
ท้าเลยเหรอคะ
<laughs> ก็จริงๆเรา ดีใจอยู่แล้วครับที่ทุกคนแบบแบบ support พวกเราสองคนเนาะนะครับผมก็ อย่างที่บอกเลยครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวผมอัปเดตแน่นอนครับ
แต่คนก็เขาดาวจากตอนนั้นที่นนท์บอกว่าแบบอีก2 ปี
3 ปี
3 ปีตอน
3 ปี
มันเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
นี้มันก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
ตอนนี้เท่าที่ วันนั้น ก็ปีหน้าเนาะใช่ไหมประมาณภายในปีหน้าภายในปีหน้าครับ
ใช่ เตรียมตัวทันไหมคะ
พี่แอฟเตรียมตัวทันไหมครับ
เริ่มจะไม่ทันแล้ว ไม่ค่ะแต่ว่าอันนี้แบบกลับมาแบบเนอะได้ไหม <laughs> กลับมาแบบว่าซีเรียสนิดนึงไม่ได้ซีเรียสหรอกหมายถึงว่า จริง ๆ แค่อยากทำความเข้าใจว่าที่เราแบบกำหนดเวลากันไว้ หมายถึงว่าเราจะ finalize ว่าเราจะแบบ
ตกลงว่าเราจะ
ไปทาง
ไปต่อหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ค่ะค่ะ ไม่ใช่แปลว่าถึงกำหนดแล้วเราจะต้องแต่งเสมอไปเราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบ ในทางอื่นก็ได้คือเนื่องจากว่าแอฟรู้สึกนะคะว่าเราคบกันแบบโตๆกันแล้วเราแค่ไม่อยากแบบไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะเราจะได้เราคุยกันได้คือแอฟรู้สึกว่าไม่ว่าจะมันจะจบลงด้วยในรูปแบบไหน จะคู่หรือจะเพื่อนหรือจะอะไรยังไงเราก็มี deadline ไว้เพื่อเราจะได้
เหมือนมีโกตั้งไว้
ใช่ใช่
อืม
ในความสัมพันธ์ของเราอะเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอซีเรียสพอซีเรียสพี่ก็เลยไม่กล้า
ซีเรียส อะไรต่อไม่ถูก
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสหมายถึงว่าแค่อยากทำความเข้าใจให้เข้าใจตรงกันค่ะไม่ใช่ว่า3
ชงอะไรเลย
ปีแล้วจะต้องไปถึง
ต้องแต่ง
จะ
แต่
อืม
ต้องเป็นแบบนั้นเท่านั้นคือใครๆก็อยากเป็นแบบนั้นละค่ะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับ detail คือการใช้ชีวิตจริงมันก็มีหลายๆอย่างที่เราต้องตกลงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ทิศทางมันเป็นในเวไหนครับพี่แอฟ
ที่ทางบวกบวกบวกครับ
นั่นแหละ
อีบวกค่ะ
หลายบวกเลยค่ะแม่
หลายบวกหลายบวกครับผม
แปลว่า
เออ
สถานะความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คือแบบ สามารถจะไปในทิศทางนั้นได้ไหมคะพี่แอฟ
คือตอนนี้มันก็ยังโอเคอยู่ happy อยู่ค่ะ
อยากให้นนท์อธิบายคำว่าที่ทางมาไปบวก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 
อืม
ของนนนี่ยังไงบ้าง
ที่อยากให้ขยายมันพี่เขียนไม่ถูก
พัดไปเรื่อยเลย
เออ
คือผมว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทาง ครอบครัว
ค่ะ
ทั้งฝ่ายผมทั้งฝ่ายพี่เขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ โอเคทุกคนเหมือน ทั้ง รู้สึก ไม่ใช่ในแง่ลบทั้งกับผมทั้งกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ เรื่องของทัศนคติไม่ใช่ทัศนคติเหมือนกับมุมมองเรื่องของบางเรื่องที่ผมอาจจะยังไม่สะดวกตอบตอนนี้เพราะว่าถ้าตอบไปปุ๊บมันก็จะกลายเหมือนเป็นแทนที่เราจะเป็นเรื่องของสองคนตอนนี้มันจะกลายเป็นเหมือนไปกดดัน
อ๋อ
พี่เขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะเป็นกดดันหลายๆฝ่ายได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นไอ้เรื่องนี้ที่ผมยังบอกไม่ได้เนี่ยอาจจะยังต้องให้มัน finalize มากกว่านี้ใช่ครับผม
มันก็คงเป็นเรื่องของแบบเป้าหมายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องคือพออย่างที่บอกมัน โตๆกันแล้วมันก็ต้องเคลียร์ๆกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ทุกคนเชียร์เนอะ
ผม
ขอบคุณมากจริงๆอันนี้แบบขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากครับผม
เป็นไงหลายคนรู้สึกว่าอยากว่าอ่ะถ้ามองในมุมที่คนอยากให้พี่แอฟนู่นเนี่ยเรารู้สึกไงกับคำเชียร์ที่เขาให้กำลังใจเรามาโดยตลอด
จริงๆค่ะ ซาบซึ้งใจมากมากเลยค่ะจริงๆคือยิ่งแอฟอยู่ในวงการนี้มา อยู่กัน
หลายปีหลายปีหลายปี
ไม่เป็นไรพูดไป
หลายปี
ทำไมจะซึ้งซะล่ะ
เลย ยืดอก
คือ เรายิ่งแบบรู้สึก ทำไมเนี่ย
มันเป็นเรื่องดีๆเป็นกำลังใจที่ทุกคนรู้สึกว่า
อ่า
cheer up เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
cheer up เราเป็นกำลังใจให้เราตลอดตรงนี้พี่แอฟมันได้รับรู้มาแล้วมันรู้สึกยังไง
เออนี่ไม่ได้แบบ expect มาแบบนี้ คือจริงๆค่ะมันรู้สึกว่าเห็นคุณค่าขอบคุณกับทุกๆความแบบเข้าใจแล้วก็ความหวังดีที่ทุกๆคนมีให้จริงๆค่ะคือ แอฟก็ อยู่ตรงนี้มานานมีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบอะไรมาเรื่อยๆแล้วก็แบบเราเหมือนโตมา กับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็แบบ ก็เรียกอะไรให้พลังงานดีๆให้กำลังใจดีๆกับแอฟมาตลอดเนี้ยก็รู้สึกแบบ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
อืม
เช็ดน้ำตาให้แม่
อ่ะเช็ดแป๊บนึงเช็ดก่อนเช็ดแป๊บนึงก่อนเช็ดแป๊บนึง
เปลี่ยนโหมด
เออขอโทษนะไม่ได้แบบอยู่ๆมันก็มา
ไม่ทุก
ขอโทษทำไม
เอง
คนกำลังใจ
ไม่ผมเหมือนคือ
มันเป็นพลังบวก
อืม
เราไม่ผมว่าไม่ใช่แค่คอมเมนต์ตามออนไลน์นะครับหมายถึงพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ทุกคนด้วยก็เหมือนกับ support เราตั้งแต่วันแรกที่ผมพูดถึงความสัมพันธ์ที่มัน
ใช่ ใช่
เกินพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ เจ้าพี่เขาก็บอกผมตลอดว่ารู้สึกดีดีมากๆเลยเวลามาสัมภาษณ์แล้วทุกคนแบบ ตอบหมายถึงว่า support เราสองคนมากๆเลย
ค่ะ
อืม ปกติไม่ได้เห็นแม่ใน part นี้
part อย่างนี้นะ ปกติจะแม่จะเปลี่ยนใช่
โอ้วันนี้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
จู่ๆว่าขึ้นมันขึ้นมาเองเหรอคะพี่แอฟ
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้
พอเป็นเรื่องลบๆพี่เขาจะเก็บเก่งมากครับแต่พอเป็นเรื่องบวกๆพี่เขา
ตื้นตัน
อ๋อ
ครับผม
วันนี้อยู่กันครบมั้งหันไปก็แบบ
ทำไมวันนี้ครบมากเลย
แอฟ เหมือนเป็นแขกผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมวันนี้ครบ
ก็เลยรู้สึกแบบพอแบบเห็นหน้าทุกคนแล้วก็แบบ
ปกติเป็นแขกผู้ใหญ่ ให้อะไรเงี้ยเหรอ
มันก็เลยมาเอง
โอ้
ยน่ารักอ่ะงั้นขอเปลี่ยนหมวดมาเรื่อง
ค่ะ
หนังสั้นได้ไหม
ดราม่าดราม่า
อันเนี้ย
คือยังไงคะ
สวิชเลยดีกว่าอารมณ์หลายคนก็
เอาเหรอสวิตช์เลยอ๋อถ้าหนังสั้นเดี๋ยวร้องไห้ต่อเลย
ตกอกตกใจกับแม่แอฟมากเลยที่ได้เห็น ถามผู้กำกับก่อนดีกว่าที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้มันมายังไงก่อน
ค่ะ
จริงๆมันก็ง่ายๆเลยครับเหมือนเราอยู่กันสองคนแล้วผมก็พูดเล่นๆว่าเออถ้าผมจะลองกำกับดูเนี่ยพี่จะเล่นให้ผมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพี่เขาว่าเอาสิอย่างเงี้ยแล้วประกอบกับผมก็ชอบถ่ายดูพวกซีนใน YouTube อะไรอยู่แล้วที่ตัดมาจากหนังอีกทีแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยซีนเนี้ยมันน่าสนุกดีเอาให้พี่เขาดูแล้วผมก็ถามพี่เขาว่า เออถ้าเกิด ลองเล่นแบบหยาบๆดูเลยพี่
โอ้โห
โอเคไหมอะไรเงี้ยตอนแรกคือผมก็ไม่ได้คิดว่าจะหยาบอะไรมากมายหรอกคือมันก็ปรับได้แต่ว่า
เออ อืม
พี่เขาบอกว่าเออก็น่าสนุกดีอยากลองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยครับผมมันก็
เออ อย่าง
ใช่
แอฟเองล่ะคะ ตอนที่ต้องพูดคำอะไรเหล่านี้คนไม่เคยเห็นเนาะพอเราต้องพูดมันเข้าปากหรือมันอะไรมัน ตะขิดตะขวงไหมหรือมันนานไหมกว่าจะได้ในแต่ละอะไรอย่างเงี้ย
มีครับซ้อมกับผมก่อน
อ๋อ เอาคำไหนไปต่อ
ซ้อมกับผมก่อน
คำไหน
ก็ทุกคำนั่นแหละทุกคำในนั้นใช่ใช่เพราะว่าผมอยากรู้ว่าคือผมไม่เคยเห็นพี่เขาพูดมาก่อนผมก็อยากเพราะมันมีจริงๆนะคนที่ไม่พูดคำหยาบเลยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากฟังก่อนว่าเอ้ยมันเคอะเขิน
ซ้อม เหรอ อืม
feeling อารมณ์
ไหม
เออแล้วเป็นยังไง
ใช่แล้ว
จริงๆเขาหลอกให้ casting แหละถ้าทางทำไม่ได้เขาคงไม่ให้ผ่านเขาคงไม่ให้เล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนที่เขาบอกให้พูดคำนี้ตกใจไหมครับพี่แอม
พี่แอฟหนักใจไหม
มันมาครบเลยอ่ะ
พี่เขาบอกว่า มันต้องทำนี้จริงๆใช่ไหม ผมก็บอก เอาเลยครับพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วพี่เขาก็
อืม
ถามว่าครั้งแรกมันมีความเคอะเขินไหมก็ยอมรับว่ามีแต่ว่า
อ่า
เออ
เราก็เหมือนกับไม่เป็นไรครับพี่พูดกับผมไม่เป็นไรช่างมันเถอะก็พูดซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆจนผม
อืม
อ่า
รู้สึกชินหูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเพราะนนกุลด้วยไหมคะมันเลยทำให้พี่แอฟแบบทลายกำแพงเรื่องนี้และกล้าที่จะแบบเล่นแสดงพูดบทนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟ
ต้องบอกว่าไม่ใช่เพราะนนท์แต่นนท์ก็มีส่วนค่ะนนท์นี่มีส่วนในมุมที่ว่า
อืม
งานชิ้นเนี้ยมันอยู่ในมือเขา สุดท้ายถ้าแอฟทำได้หรือไม่ได้หมายถึงสมมติแอฟรู้สึกว่าแอฟทำไม่ถึง
อืม
มันก็อยู่ในมือเขาแอฟ สามารถคุยกับเขาได้อะว่า
อ่า
จะโอเคไม่โอเคในจุดไหนหรือสุดท้ายถ้าแอฟ fail เล่นมันไม่ได้จริงๆ ก็จบกันไปคือแอฟรู้สึกว่ามัน เป็นคนที่แอฟ เชื่อใจและไว้ใจละกัน
อืม
ค่ะ
พอได้มาดูตัวเอง
แต่ว่าจุดที่ทำให้แอฟเล่นมันไม่ใช่เป็นเพราะนนท์ค่ะ
เพราะอย่างเดียวใช่
ค่ะมันคือการที่
อยากลองอะไรใหม่
มันคือแอ
อืม
ไม่น่าจะเกิดขึ้นอ่ะ
ฟรักในงานแสดงอ่ะแล้วก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาแอฟก็จะได้
อืม
แต่บทแบบ
ในประมาณนึงมันก็ยังมีอีกหลายแง่มุมค่ะไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องของคำหยาบคายแต่ว่า
อืม อืมอืม
มันยังมีอีกหลายแง่มุมที่แอฟยังรู้สึกว่าเอ้ยแอฟอยากทำงานแสดงที่แอฟรักใน ในโอกาสที่แอฟยังมีโอกาสอยู่ในบทที่แอฟรู้สึกว่ามันท้าทายกับแอฟแอฟได้ก้าวข้ามผ่านกำแพงอะไรบางอย่าง
อ่า
อีกอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่า มันท้าทายแอฟและแอฟ อยากทำอะไรที่มัน เนี่ยมันท้าทายมันยากสำหรับแอฟ
อืม
แล้วพอโอเคเบื้องต้นตอนเห็นบทด้วยกันครั้งแรกเราก็ โอเคเราก็เห็นแล้วค่ะว่ามันเอ้ยอันนี้มันก็คงเป็นก้อนอุปสรรคก้อนหนึ่งของแอฟคือ การที่ใช้ภาษาแบบนี้มันเป็นความยากสำหรับแอฟนะคะ
อืม
แล้วก็ยากที่เอ๊ะเล่นไปต่อให้แอฟเชื่อแต่คนดูไม่รู้ดูแล้วเชื่อหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความยากของแอฟแล้วก็แต่พอเรา ได้ไปเวิร์กช็อปได้ไปอะไรแล้วอะ อันนี้เรื่องภาษาเป็นแค่จุดจุดหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
อืม
แต่นอกนั้นคือเรื่องของความยากของบท การที่มีอารมณ์หลากหลายในฉากฉากเดียวแค่10นาทีแต่มีหลากหลายอารมณ์ความซับซ้อนของอารมณ์ การถ่าย long take
อืม
อันนี้มันคือ สำหรับแอฟมันยากกว่าเรื่องภาษาค่ะ
อืม
พอได้ฉายแววในทางนี้แล้วล่ะหลังจากนี้ถ้าเกิดมีคนติดต่อมาเป็นจริงเป็นจังแอฟ
อืม
จะเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกสักครั้งไหมคะ
ต้องบอกว่า จนตอนนี้เรื่องของคำพูดหรือเรื่องภาษาไม่ได้เป็นประเด็นหลักของแอฟอะค่ะไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับแอฟ
เพราะบางคนอาจจะ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องบทเนาะว่า
มันเป็นเรื่องบทมากกว่าความยากและความท้าทายของบท
อืม อ่า
ก่อนหน้านี้คนอาจจะกังวลไม่กล้าติดต่อมาแสดงว่าแอฟไม่ได้ปิดกั้นตรงส่วนนี้แล้วล่ะเขาจะได้รู้ว่าอ่ะโอเคเราเปิดช่องนี้แล้ว
อืม
ถ้าบทดีเสนอมาได้
ใช่ค่ะขึ้น
คำจะเป็นยังไงก็ช่าง
อยู่กับบทค่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็มี detail ในนั้นนะคะคือเราก็ ในฐานะยิ่งแอฟเป็นแอฟมีลูกแอฟก็รู้
อืมอืม
อืม
ว่า อะไรควรไม่ควร
อืม
คือ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เผยแพร่ทั่วๆไปไม่ได้อยู่ในแบบฟรีทีวีคือเราก็ทำเฉพาะช่องออกมาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้อยากให้คนมาโฟกัสที่ คำพูดคือแอฟ
อืม
ทุ่มเทมากๆจริงๆกับการแสดงอันนี้
อืม
อยากเข้าใจว่ามันยากสำหรับแอฟมันเป็นยากในการเข้าถึงอารมณ์
อ่า
ความแบบ intense ความเข้มข้น
อืม
อ่า
ของอารมณ์ในเลเวลนั้นนะคะมันไม่ใช่เรื่องของแค่คำ
อืม
บางอย่าง
ค่ะ
เมื่อเราได้เล่นไปแล้วอะ ภาษามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืมเป็นองค์ประกอบพี่นนท์อืม
แสดงว่าเราก็ได้เห็น feedback ทั้งบวกและลบใช่ไหมคะที่เข้ามา ว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะเห็นเกือบทุกคอมเมนต์ค่ะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ เห็นคุณค่าในการแสดงแล้วก็ชื่นชมการแสดงว่าแอฟเห็นว่าแอฟได้แบบ ทำลายกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นบุญหูบางคนบอกเป็นบุญหูอะ
เนอะอืม
บุญหู
ค่ะ
ที่ได้ยิน
ชาวเน็ต
<laughs> เป็นบุญเป็นวาสนาของหูเขาอะไรอย่างนี้ รู้สึกยังไง
ก็แค่นั้นละค่ะแค่10 นาทีนั้นค่ะ
เออแล้ว
แล้วชาวเน็ตก็ขอบคุณพี่แอฟนะว่าเพราะมีมนั้นน่ะมันคือชาวเน็ตก็คือเอาไป
แค่ 10 นาทีนั้นค่ะ
เอาไปใช้
แทนใจทุกคน
เออ
ได้ในหลายเหตุการณ์อยู่เลยเออ
ได้ในหลายๆเหตุการณ์
ค่ะ
ค่ะ
คือแต่ว่าก็มีหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามานะคะว่าเป็นแบบเขาเองก็เคยเจอเหตุการณ์นี้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็น
อืมใช่
detail แบบลึกๆของแอฟนะว่า มันก็ยังอยู่ในจุดยืนในระดับหนึ่งของแอฟว่า อย่างน้อยในนั้นคือเขาไม่ได้ไปทำร้ายใครนะ
อืม
เขาไม่ได้ไปพูดหรือรุนแรงอะไรกับใครคนอื่น
ค่ะ
มันคือ
คนที่จะทำมา
คู่ชีวิตมันคือพ่อของลูก
อืม อืม
คือ เขาไม่แม้แต่เขาไม่ได้ไปแตะผู้หญิงอีกคนนึงด้วย
อ่
อ่
ซ้ำ
า
า
มัน เราไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่นอะสุดท้ายแล้วอะค่ะ
อือฮะ พี่นนท์ล่ะคะทำไม casting นี้ต้องเป็นพี่แอฟแล้วเรารู้มันยากกับพี่เขามากถึงแบบเลือกโยนโปร
ครับ
อุ๊ยอันนี้ยากจริงๆตอนแรกที่บอกว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องนึงแอฟก็ยังบอกเขาว่า
เจกต์นี้ให้ อืม
อุ๊ยอันนั้นเคทวินสเลตเล่นนะ <laughs> คือแอฟจะแบบแอฟจะไปถึงนั้นได้หรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็
เออ
ให้โอกาสค่ะผู้
อืม
โอ้โห
กำกับให้โอกาส
โอ้โห
ผู้กำกับให้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองค่ะ
โอ้โห
ร่วมกับเหรอคะทำไมเลือกเป็นพี่แอฟเลยคะ
ว่า
จริงๆเหตุผลผมง่ายมากครับไม่ได้ลึกอะไรเลยคือเขาเป็นคนใกล้ตัวผมที่สุดแล้วผมรู้สึกว่าไอสิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นมันก็ผมรู้ว่าพี่เขาเล่นได้อยู่แล้วแล้วแค่รู้สึกว่า
อืม อืม
อยากให้พี่เขาได้สนุกกับมันและแต่ด้วยความที่ผมเป็นนักแสดงคือผมก็จะรู้ประมาณนึงแหละว่าซีนประมาณไหนมันยากสำหรับ นักแสดง
อืม
โอเคคือมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหมุมกล้องหวือหวาคือผมก็ไม่ใช่ผู้กำกับที่เก่งอะไรก็เพิ่งทำเนี่ยแหละฮะแล้วก็มุมไม่ได้มีความรู้เรื่องมุมกล้องอะไรขนาดนั้นหรอก
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสใน สิ่งที่ผมเริ่มทำแล้วกันก็คือจะโฟกัสในเรื่องของ
ค่ะ
การแสดงเป็นหลักเวลานักแสดงมาช่วยให้เราเล่นเราแค่อยากให้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยการที่เขามาช่วยเราเล่นเขาได้
อืม
fulfill อะไรบางอย่างเพราะผมในฐานะแสดงคนหนึ่งอะเวลาที่ผมในส่วนตัวแล้วกันนะเวลาที่ผมได้เล่น long take อะผมรู้สึกชอบมากเลย
อ่า
ผมก็เลยคิดเอาเองนะว่าถ้าเกิดเราเอา
อืม
long take มาให้นักแสดงที่รบกวนมาเล่นเขาก็อาจจะ happy
โอ้โห happy มากเครียดมากยากมากค่ะ
ในสิ่งนี้เหมือนกันอะไรแบบนี้ ใช่ใช่
ถามแอปได้ไหมว่าเอาจริง
ยากมาก
ตอนนี้เวลาเดินไปไหนมาไหนมีคนเคยมาแบบว่าแอปพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมมีไหมแบบว่า
มันสามารถ
มา
อื
ช่วยอยากได้แบบสดๆอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะมาเจอไหม
ม
ก็มีนะ
เอามีด้วยเหรอ
แล้ว
เราสนองนิดเขาไหมคะเราสนองนิดเขาไหมคะ
มีเหรอมีคนบอกว่า
ไม่ได้บอกว่าพูดให้ดูบอกว่าเนี่ยแหละว่าว่าหนูหน่อยว่าหนูหน่อย
อ๋อก็คือเดินมาให้เรา
ว่าหน่อย
ว่าหน่อย
แล้วเราสนองนิดเขาไหมคะหรือว่ายังไง
พอนอกบทแล้วคิดไม่ได้
เปิด replay คลิปผมได้ครับ
อ่า
จะมีภาคต่อไหมคะหรือว่ามีเวอร์ชั่นใหม่ๆไหมคะ
จริงๆที่ผมวางแผนไว้มันจะไม่ได้เป็นเหมือนต่อเนื่องอะครับเพราะว่า
ค่ะ
อยากให้มันจบในตอนอะไรของมันไปแต่ว่าก็อาจจะเป็นตัวละครอีก2ตัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิปแรกเลยหรือว่าอาจจะมีตัวละครตัวที่เป็น support มาเป็นตัวหลักของคลิปใหม่มันก็จะฟรีมากๆอะครับ
แต่ว่าจะเห็นผลงานผู้กำกับ
ไม่ได้ fix อะไร
ไกลเลย
ผมก็หวังว่าครับผมใช่ใช่
มันตอนนี้มันเริ่มมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกับการที่จะไปเป็นผู้กำกับของเราคนหนึ่ง
โอ้ 1%เองครับพี่
โอ้ย
อุ้ยหนึ่งเองเหรอ
โอ้โห
ไม่ผมว่าแบบแค่รู้สึกว่าตัวเราเองก็ยังไม่ได้มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเรา ชอบสิ่งนี้จริงๆไหม
อืม
คือจริงๆถามว่าผมมีเพื่อนที่ทำงานเบื้องหลังอยู่บ้างไหมก็พอมีแต่ผมยังไม่กล้า ติดต่อหรือขอความช่วยเหลืออะไรไปเพราะว่าเราอยากมั่นใจในตัวเองก่อนคือไม่ได้อยากแบบเฮ้ยมาทำหน่อยมาทำด้วยกันแล้วอยู่ๆไม่ได้ชอบขนาดนั้นว่ะแล้วอยู่จะไปบอกว่าไม่เอาละมันดู ไม่มืออาชีพมัน
อ๋อแสดงว่าตอนนี้คือเริ่มเก็บทีละนิดทีละนิดว่าเรารู้สึกไงกับมันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ดูไม่มีวุฒิภาวะ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้ามีโอกาสได้ทำหนังจริงๆเรื่องแรกของตัวเองจะเลือกนางเอกเป็นคนนี้ไหมคะ
นางเอกคนนี้ไหม
อุ๊ยกดดันกดดันมากเลย
อ๋อยินดีไหม สุดท้ายเป็นเรื่องของความเหมาะสมของบทอยู่แล้วครับ
อ่
ค่ะ
แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดบทดูเหมาะสมกับพี่เขาหรือว่าดู
า
challenge กับพี่เขา มันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็น
อ่ะ
choice แรกๆครับ
พี่แอฟ request ครับผู้กำกับอย่างนี้เราอยากได้แบบไหนเราอยากเล่นบทแบบไหน
ค่ะ
request ได้ไหม
ถ้าเราลอง request ได้สมมติ
เอาแบบคนคาดไม่ถึงแต่ไม่ต้อง
โอ้
long take แล้วนะคะไม่ไหว
มันยาก
แจ้งให้ทราบไปนี่เหรอ
โอ้กดดันมาก
แต่ ให้ผ่านไหมคะผู้กำกับคนนี้
ค่ะ
ให้ผ่านไหมคะพอได้ทำงาน
ให้ผ่านไหมคะ
อืม
ให้กี่คะแนนดี
ด้วย เออ
ให้เต็มค่ะเดี๋ยวเรื่องหน้าเขาไม่ให้เล่น
เขาไม่ดุใช่ไหมพี่แอฟผู้กำกับคนนี้
ค่ะ
ดุไหม
เขาไม่ดุใช่ไหมคะ
เขาคงอยากจะดุเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้า
<laughs> เลเวลเลยแบบไม่ค่อยแรงมาก
อ่า
ผมว่า
ไม่แต่เขาเป็นคนตรงค่ะเขาเป็น
โอเคหมายถึงว่า
อืมอืม
คนตรงคืออันไหนเขาก็ feedback ตรงค่ะแต่ว่าก็แบบ
อืม
ก็ เขาก็จะแบบเกรงใจนิดนึงเออเขาก็จะไม่ได้แบบเออพูดต่อหน้าทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ พอดีเป็นผู้กำกับมือใหม่อยู่ครับ
อ๋อ
อ่า
ต้องเกรงใจเดี๋ยวดังแล้วเดี๋ยวพังงาดได้
อ่า
ตอนนี้ก็จะเป็นแบบเออมากระซิบนิดนึงขออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะสุดท้ายเราเข้าจ่ายค่าตัวเราเป็นอะไรครับ
ข้าวมื้อหนึ่งเลย
แต่ค่าตัวเป็น
เป็น
เป็น
เป็นให้แอฟได้ปลดปล่อยทางการแสดงค่ะ
อ๋อ
happy
happy แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆค่ะอันนี้พูดแบบจากใจจริงเลยเพราะว่า มันจะ ไม่ใช่จะมีสักกี่โปรเจกต์มันก็เพิ่งมีโปรเจกต์เนี้ยค่ะที่เราได้แบบคุยกันจริงๆว่าเขาอยากทำประมาณไหนแล้วแอฟอยากทำ
อืม
ประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราได้แบบ
อืม
เอ้ยเราอยากได้ อยากทำอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แค่นั้นเลยไปค่าตัวเราพี่แอฟใช่ไหมคะ
ก็คือต่างคนต่างมี challenge
ใช่ค่ะต่างคนต่าง challenge อันนี้มัน มันอาจจะฟังดูแบบธรรมดานะแต่ว่าสำหรับแอฟมันมีคุณค่ามากๆในวันที่อย่างที่บอกค่ะคือมันมีความสุขมากจริงๆคือการที่เราได้ทำงานที่เรารักในเวลาที่เรายังมีโอกาสทำอยู่
อืม อืม
ในบทที่เรารู้สึกว่า มันมีคุณค่ากับเราหมายถึงมันท้าทายมันได้แสดงความสามารถมันเราได้พัฒนา
อืม